กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันยังเคยเนาะในสล็อต channel เพื่อนครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Way of Qilin เนาะหรือว่าเกมกิเลนนั่นเองครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกทามกันนิดนึงครับเพื่อนครับในกลุ่มโกทามของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะจะมีการแจ้งเกม3ค่ายครับเพื่อนครับ PG Joker แล้วก็ Pragmatic ค่ายละ4เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกทามก็ได้ครับหรือว่าถ้ามันไม่มีเกมที่น่าเล่นเนาะสามารถไปดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้ครับเพื่อนครับแต่ในกลุ่มรอบนี้ยังไม่มีใครไปเล่นเกมอะไรมาฮะมีไปเล่นเกมแมวแล้วก็ได้ไม่ได้เสียครับเกลือครับผมก็เลยขอเลี่ยงเนาะมาลองจัดกิเลนดูครับเพื่อนครับเดี๋ยวจะมาลองดูว่า bet คุณภาพอะไรอย่างงี้มันจะจ่ายดีไหมฮะในวันหยุดแบบนี้เนาะโอเคประมาณนี้ฮะกับกลุ่มโกทามของเราเนาะฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปลองดูกันเลยครับกับเกม Way of Qilin หรือว่าเกมกิเลนครับเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับในรอบนี้เราทุนที่773บาทเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่น bet สูงครับเพื่อนครับเดี๋ยวมาหา bet คุณภาพอีกแล้วฮะแต่ก่อนหน้าที่จะไป bet คุณภาพเนาะผมจะปั่น bet ต่ำๆก่อนฮะ เทคนิคนี้แบบเคยเล่นไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้แล้วมันแตกครับครับเดี๋ยววันนี้มาลองใช้ดูฮะว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนาะ ผมจะเล่น bet บาทฮะหมุนเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหมุนเอาหน้าลายออกครับเพื่อนครับ เอาหน้าลายเกลือๆออกฮะมา30หมุนฮะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ30หมุนสัก2รอบเนาะ bet บาทเนาะ แต่แบบภาวนาไว้อย่างเดียวครับเพื่อนครับอย่าให้มันเข้าฟรีใน bet บาทก็พอครับเพื่อนครับ <laughs> ไม่อย่างนั้นแล้วเซ็งเลยฮะ โอเคมา ดูหน้าลายครับเพื่อนครับ นี่ดู ว้าวยาวๆครับเพื่อนครับ มาคำนวณมาบ้าง กิเลนหลังๆมานี้ก็2-3 วันนี้2-3 วันมานี้ก็แบบรู้สึกว่าเกลือเหมือนกันเนาะ อ่ะมาฮะอีกรอบหนึ่งฮะ30หมุนครับเพื่อนครับ จัดไปเดี๋ยวให้หมด30หมุนนี้ฮะเดี๋ยวผมจะขึ้น bet สูงเลยครับเพื่อนครับ หา bet คุณภาพเนาะ bet คุณภาพของเกมกิเลนก็23 20 40อะไรพวกนี้เนาะ มาลองดูฮะ ว่ามันจะคุณภาพจริงๆหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ บางทีเราเล่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์มันก็จะ bet ต่ำๆมันจะเกลือเนาะรู้สึกว่าเหมือนอารมณ์แบบคนเล่นเยอะครับเพื่อนครับ มาลองเล่น bet สูงๆดูฮะเดี๋ยว ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าหรือว่ามันจะคุณภาพหรือเปล่าครับครับคำนวณมาสวยโอ้โหขาดเจไปช่องหนึ่ง อ่ะ ภาวนาอย่างเดียวครับเพื่อนครับอย่าให้มันเข้าฟรีใน bet สูงใน bet ต่ำเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไปเล่น bet สูงแล้วมันมีโอกาสเข้าฟรีมันก็สบายใจกว่าเพื่อนครับ มา ยาวๆไปเพื่อน เคลียร์หน้าลายไปเนาะเคลียร์หน้า combo คำนวณไปครับเพื่อนครับ ยาวๆไป ไปฮะ โอเค มา ก็ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับเพื่อนครับ เกมมันก็จะแข็งทุกเกมนะเอาจริงๆอ่ะ มาลองดูฮะ อีก2หมุน สวย ยาวๆไปเพื่อน โอเค มาฮะ จัดไปฮะ จัดไป bet 40ดีกว่าครับเพื่อนครับ10หมุนฮะ มาลองดูฮะ ว่ามันจะคำนวณดีหรือเปล่าหรือมันจะเข้าฟรีให้ไหมครับครับ โอ้โห สวย มีวันหมับเข้าไปเพื่อน โอ้โห ไม่ต่อเนื่องแต่ได้มา430 บาทครับเพื่อนครับ มันต้องอย่างนี้ฮะ bet คุณภาพอย่างที่บอกครับเพื่อนครับ สวยเพื่อน หมับเข้าไปเพื่อน สวยงาม โอ้โห222 บาทครับ ยังไม่ combo ไม่สวยครับเพื่อนครับ อ่ะ โอเค นี่แหละพอขึ้น bet สูงฮะ รู้สึกว่ามันแบบจะคำนวณแตกดีเนาะ ลายนอก แต่ถ้าแบบให้มันเข้าฟรีครับเพื่อนครับ มันน่าจะดีกว่านี้ครับเพื่อนครับ มา bet 30เป็น bet 20แล้วกันเนาะเพื่อนนะ ไปฮะ10หมุนครับเพื่อนครับ แบบสวยอ้าวเวนนี่มัน bet 30นี่ชิบหาย กดลืมกดโอเคครับเพื่อนครับอ่ะไม่เป็นไรครับ bet 30ก่อนก็ได้ครับเพื่อนครับ สวยเพื่อนโอ้โหหมับเข้าไปโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับ มันต้องแตกนอกมาอย่างนี้ครับเพื่อนครับ ถ้ามันเข้าฟรีมานะเพื่อนเอ้ยอยากเห็นเหมือนกันนะ ไม่ได้เห็นแบบเข้าฟรีมาหลายวันแล้วครับเพื่อนครับไอ้ สวย มา โอ้โห สั่นทำไมเพื่อนสั่นทำไมสั่นทำไมก่อนโอ้ยสั่นสู้สิครับเพื่อนครับ ไปยาวๆไปฮะ มา 1,300แล้วครับเพื่อนครับ1,341 บาทแล้วฮะ สั่นอีกแล้วสั่นทำไมเว้ยโอ้โหไม่สั่นสู้วะรอบนี้ อ่ะโอเคมาฮะ หา bet คุณภาพครับเพื่อนครับ bet 20 bet 30 bet 40ฮะ จัดไปฮะวนๆใน bet นี้แหละ มันต้องมีสัก bet ที่ bet เป็น bet คุณภาพอุ้ยมาแล้วครับเพื่อนครับ มาแล้วลูกจ้าชุดกูกว่าที่หนูอยากได้มาเข้าไปโอ้ยยังนึกว่าจะเข้าครับเพื่อนครับ แหมไม่เข้าฟรีให้นะเพื่อนนะอ้าวแต่หมับเข้าไปเพื่อนสวย ยาวๆไปโอ้โหยังยาวไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ ไม่ ขาดไปช่องหนึ่งนะ อ่ะ มีคำนวณมาคอมโบมาดีๆแบบนี้ก็โอเคครับเพื่อนครับ bet 40ต่อเนื่องดีกว่าฮะมารู้สึกว่า bet 40จะแตกดีกว่านะเพื่อนนะ เอ้ยเอ้ย สู้เขาเพื่อน เอาทุนมาสูงอย่างที่บอกฮะวันนี้ก็จะลองเล่น bet คุณภาพครับเพื่อนครับ ก็ถือว่ามีแตกมาอยู่นะอ่ะเริ่มดูครับเพื่อนครับ เอ้ย ยาวๆไปเอ๊ะหมับเข้าไปครับเพื่อนครับสวย โอ้ยเป็นชุดครับเพื่อนครับมีไว้หมับเข้าไปอีกครับโอ้โหดอกนี้352 บาทครับเพื่อนครับ สวยงามสวยงามโอ้ยลูกเหรียญสวยเพื่อน ยาวๆไปโอ้ยมีไว้ได้กินแน่นอนครับหมับเข้าไปเพื่อน เออ <laughs> นี่เป็นชุดครับเพื่อนครับ อย่างที่บอกครับ bet นี้ bet คุณภาพของแท้ครับเพื่อนครับ bet 40ฮะ <laughs> แหม่สุดจริงๆอีก524 บาทครับเพื่อนครับ อ่ะ มาลองดูฮะ30หมุนครับเพื่อนครับ ดูดิว่ามันจะเข้าฟรีหรือเปล่าครับ ยังแบบมีไม่มีท่าทีเข้าฟรีมีแค่รอบเดียวเนาะ bet 20เมื่อกี้เนาะ bet 40แบบยังไม่เห็นให้ลุ้นให้เข้าฟรีเลยครับเพื่อนครับ ใจจริงแบบอยากแบบเข้าฟรี bet สูงๆนะ ดูซิว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนาะ บางทีแบบเหมือนที่บอกฮะเข้าฟรี บางทีก็ไม่แตกเนาะแต่วันนี้แบบยังไม่เห็นว่าเข้าฟรีครับเพื่อนครับ โอ้ยแม่งเริ่มวาวยาวครับเพื่อนครับ พอกด30หมุนเนาะ เอาหน่อยเพื่อน combo สู้ๆหมับเข้าไปเพื่อนมีวายได้กินโอ้ยดอกนี้น่าจะสวยครับเพื่อนครับสั่นทำไมเอ่ยสั่นสั่นสู้สิครับเพื่อนครับ แม่เป่าไปนิดโอ้โหแต่เป็นชุดครับเพื่อนครับ เอาเรื่องเอาเรื่องนั่นไงเป็นชุดครับเพื่อนครับนี่ โอ้โห968 บาทครับเพื่อนครับ แหมสุดจริงครับเป็นคุณภาพอย่างที่บอกจริงครับ bet 40เนาะ ยิ่งวันเสาร์วันนี้ด้วยเนาะแบบคนอาจจะน้อยคนแบบอาจจะไปแห่เล่น bet ต่ำๆเยอะเนาะAI มันก็คำนวณให้แบบกับ bet ต่ำๆมันก็อ่ะคนเล่นเยอะก็เฉลี่ยกันอะไรอย่างงี้พอเราขึ้น bet สูงว่าคนเล่นน้อยก็ครับมันก็มีโอกาสแตกมากกว่าเนาะแตกสูงกว่าครับ 2,132 บาทแล้วครับเอออ่ะ ยังคำนวณต่อเนื่องครับเพื่อนครับ bet 40โอ้โห สวยแหมไม่ combo ครับเพื่อนครับ แม่ใจจริงอยากซื้อมากเลยมันไม่เอาเข้าฟรีให้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวต้องลองซื้อสักหน่อยแล้วแหละดูละแบบนี้ มา เช็คดูแล้วกันนะมาครับเพื่อนครับ 1,500 บาท มาฮะ scatter 1 2 3 4 5 6 6 ตัวครับ1 2 3 4 5 6 6 ตัวครับเพื่อนครับ ดูว่าได้ตัวหมุนเท่าไหร่ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ โอ้ยตัวหมุน13หมุนโอเค13หมุนกับคูณ2ครับเพื่อนครับ เริ่มที่เพิ่มไปทีละ2โอ้โหดอกแรกว่าวไปแล้วครับเพื่อนครับ อย่าขาดทุนเด้อไม่เอาเด้อ แหมพอไม่ใช่แบบซื้อปุ๊บแล้วขาดทุนนี่กูเซ็งเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห4 บาทอีก11หมดโอ้มาคำนวณมาหน่อยเพื่อนเคช่อง2เพื่อน สวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับหมับเข้าไป ยัง combo ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ มา11หมุนครับ ว่าวอีกแล้วครับเพื่อนครับ โอ้โหได้ spin มาเพิ่มแต่ก็ว่าวไว้ครับเพื่อนครับ เอ้ย <laughs> ว่าวอย่าแบบนี้ดูท่าไม่ดีแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห มายังได้112 บาทนะแม่นะเราซื้อที่ 1,500 บาทครับเพื่อนครับใน bet 20เนาะ เอ้ยว่าแบบนี้ไม่สวยแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห ทะลึ่งอีกแล้วนะมึงอะไอ้กิเลน ทะลึ่งอีกแล้วปะโถเอ้ย เฮ้ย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 สักกลินดาวร้ายปะโถ คำนวณมาหน่อย ถ้าขาดทุนก็ขออย่าขาดทุนเยอะครับเพื่อนครับ ถ้ามันขาดทุนผมจะได้แบบไปจัดเป็น40อีกสักรอบเนาะ แม่ขาดทุนขออย่าเยอะครับเพื่อนครับถ้าขาดทุนนะ ทะลึ่งซื้อเนาะเอาจริงอะ บางทีก็รู้ว่าซื้อบางทีไม่ได้กำไรแต่ก็ต้องลองครับเพื่อนครับเพื่อให้แบบสมาชิกเพื่อนๆที่มาดูเนาะว่าจะได้ตัดสินใจได้ว่าสมควรซื้อหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โห509 บาทครับเพื่อนครับ ได้สปินเพิ่มมาครับเพื่อนครับ ถ้าจบนี้ได้500ก็ขาดทุน 1,000 ครับเพื่อนครับ ไม่ใช่สิเพื่อนสู้เขา มาโอ้โหไม่คอมโบเลยลูกเหรียญไม่ลงมาครับเพื่อนครับ หมุนสุดท้ายฮะได้629 บาทอยู่เองครับเพื่อนครับโอ้โห136 บาทอย่าขาดทุนเยอะเพื่อนสวยไป ยาวๆไปโอ้โหอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวโอ้โหสวยหมับเข้าไปครับเพื่อนโอ้โหไม่ขาดทุนแล้วครับเพื่อนครับกำไรมันสิโอ้โห เฮ้ดิดอกสุดท้ายครับ 1,939 บาท ช่วยชีวิตแท้ๆครับเพื่อนครับ จบที่เท่าไหร่ 2,568 บาทแบบนี้ก็พอเลยครับเพื่อนครับจะเล่นต่อทำไมฮะซื้อที่เท่าไหร่ 1,500 ได้มา 2,600 ก็โอ้ย 2,500 ก็โอเคครับเพื่อนครับกำไรมา1,000เนาะแล้วก็เราทุนมาที่700 กว่าได้มา total win ก็3,184 บาทครับเพื่อนครับถือว่า bet 40จะเป็น bet คุณภาพเหมือนเดิมครับเพื่อนครับ bet 20ซื้อได้ไหมก็ ต้องเสี่ยงแล้วเอาจริงมันมาได้ดอกสุดท้ายครับถ้ามันไม่ได้ดอกสุดท้ายก็คือมีโอกาสขาดทุนนะอ่ะประมาณนี้ครับเพื่อนครับ กับเกมกิเลนเนาะแล้วก็กลุ่ม Go Time นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยเนาะแรงสล็อต Channel นะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือเลียนแบบเนาะอ่ะไปแล้วฮะเพื่อนครับ bye ฮะ